สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านเตานอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อยู่ถนนบายพาสด้านจังหวัดอุดรนะครับเด้ออุดรกาฬสินธุ์ทั้งพี่ละ บ้านเต่านอแม่ลูกสวยๆ แม่ลูกสวยๆ ต่อกันอยู่บ่นี่ กำลังเบิ่งกันอยู่ กำลังส้มกันอยู่ กำลังส้มอยู่บ่ครับผม โอ้กำลังชมอยู่ สวยๆกำลังชมอยู่นะครับ กำลังส้มกันอยู่ อ๋อเพิ่นกำลังต่อกัน มาทางบ่อต่อ ของเฮาบ่ โอ้มองนี่คือซุ่มนุ่มกันดีเลยนะ เอองัวงาม งัวงามงาม ต่อกันเลย สวยๆ เออกำลังต่อกันครับ
ไปซื้อให้ลูกเมียเขาเลี้ยง
เออเอาต่อกันอยู่ กำลังต่อกันอยู่งามๆ เพิ่นบ่เป็นเชือกบ่เดี๋ยวนี้ เพิ่นสนเข้าไหมบ่ตัวนี้บ่ ใส่งัวเฮามีบ่ บ่มี ฮะ ของเฮาบ่แม่นี่ แม่สาว เอาบ่มีเบอร์โทรอีก <laughs> ไม่เป็นไรครับ นี่สวยๆบาดนี้เบิ่งกันนะสวยๆ ชึบสวยๆ ต่อกันอยู่บ่
ครับ
โอ้ต่อกันอยู่ ต่อกันอยู่นะครับ สวยๆมักจะต่อกันนะครับ มาจากเพื่อโอ้ เอาหัวบ่เป็นเสือกบ่เนี่ย ได้กันแล้วไปทางนี้ได้กันแล้วบ่ ได้กันแล้วไปครับ บ่ มาพอบอกทีวีให้ โอ้ยังต่ออยู่บ่เดี๋ยวนี้ นี่บ่ผู้ต่อน่ะ
แม่นครับแม่น
อยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ผมสิซื้อเพิ่น 24
บ่ผู้อยากได้นี่ ผู้อยากได้นี่ไหม
เสี่ยว7,000เดี๋ยวนี้
โอ้บ่
27
มันก็ใกล้กันแล้วเด้ล่ะเนาะแต่ว่าเป็นหยังเพิ่นจังบ่ลดให้แน่ซั่นนี่แหละ
คู่นี้ให้ 24
เอ้าเจ้าของรถข่อยตะโดนว่าข่อยรถร่องมาหลายเที่ยแล้ว
บ่ลดให้ผมจักเที่ยแหม
ตัวเดียวนี่นะ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
อันนั้นแม่เพิ่นบ่น่ะ
ครับแม่มัน
อ๋อแม่เพิ่นอันนี้ลูกเพิ่น มันคืองามแต่ลูกเพิ่นคือสีดีซะเด้อ หนังหนาๆนี่นะ
คือ แม่นครับ
140ได้อยู่ดอก
ก็ซื้อน้ำสีนี่ล่ะ
140สีแดงแล้วนี่แดงบ่ตก
ครับ
หูเสมอปาก
แต่ว่าตาเพิ่นผันบ่ลด
หูเสมอปากอย่างดิ
มันบ่แม่นมันรถข่อยรถบ้านหลายแล้ว
ขึ้นให้แล้วแม่ผมขึ้นให้แล้วแม่
ลดหลายแล้วเอาหาได้กันเอา เพิ่นบ่เป็นเสือกบ่เด้อนี่ เอางามๆด้วยเนี่ย140บวกกำลังต่อกันอยู่ เพิ่นอยากได้27,000ครับแต่ว่าเพิ่นต่อ24,000อันนี้เป็นแม่เพิ่นเด้อเด้อเป็นลูกที่ไหนเพิ่นครับลูกสองบ่หรือสาม ลูกตัวที่สองแล้วเนาะหนึ่งสองสองเนาะ แม่กติ140บวกครับเอาลูกตัวที่สอง นั่นก็ลังบ่ทันได้กันเด้อ ต่อกันอยู่ต่อผมก็ทายบ่กัน นี่แม่เพิ่นเอาหางยาวลากดิน แม่ลูกแม่ลูกแต่ว่าเพิ่นต่อแต่ลูกนะครับเด้อ เบิ่งไปทั้งหมดนี่ล่ะ แม่ลูกแม่ลูก นี่
ตัดสินใจเอาเด้อบาด
แม่ลูกเพิ่นต่อลูกนะครับเด้อ
รถมา
ลูกอยากได้ 27,000
แล้ว ก็บ่เอากัน
ขึ้นให้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
ขึ้นให้500แล้วแม่
ขึ้นให้500
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
เอาวันทยาหัดแล้วบ่นี่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
วันทยาหัดแล้ว
ยอมแพ้ยอมแพ้
วันทยาหัดนี่
ยอมแพ้ครับ
บ่โอเคเลยวันทยาหัดแล้ว
นี่ตัดมากันตัดสินใจเอาเด้อสองคน
แม่ลูกนี่ แม่ลูกบ่ คันขายเป็นโค้มขายเท่าไหร่ล่ะนี่
โอ้นึกหันเขาจะให้ผม51นี่
โอ้51แม่ลูกนี่เนาะ
อ๋อสามตัวเด้
เอาสามตัวได้เด้อ
ลูกมันอีกตัวนึงนี่
อ๋อลูกสามตัวบ่เด้อ
นั่นสามตัว
อ๋อตัวนี้ลูกน้องเพิ่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
ตัวเมียคือกันน่ะ โอ้นี่น้องเพิ่นเด้อเนี่ยเอาเป็นลูกสามตัวเด้อแม่ลูกสามครับเอานี่ลูกตัวที่สอง เอาแม่ลูกสองนะครับนี่ตัวที่สองนี่เอานี่ครับแม่นี่ลูกตัวนี้เป็นน้องเพิ่นนี่ตัวเมียเลยครับเด้อเอา สามตัวนี่51
เขาเจ้าให้51
มันจะได้เท่าไหร่แล้วสามจะได้เท่าไหร่
เดี๋ยว54
โอ้54สามตัวนะครับ
ครับสาม
เอาครอบครัวนี่แหละ
ครอบครัวนี่ละ
แม่กับลูกสองลูกสาวทั้งหมด
แมน
มีแต่ลูกสาวสวยๆ
แมน090 090
เดี๋ยว ถ้าแยกมานี่คือ27,000ตัวนี้
ครับ
ตัวน้อยบ่แยกมันน้อยอยู่ เอาคันแยกตัวนี้ 27,000 เด้อแต่ว่า3ตัวเนี่ย 54,000
54,000ครับ
เบอร์โทรครับ
090
090
319
319
7995
7995ห้อยหยังครับ
ห้อยนิดกระนวล
ห้อยนิดกระนวล เมื่อกี้นี่เพิ่นมาตัวนี่วันทยาหัดให้แล้ว
วันทยาหัดยอมแพ้
ยอมแพ้ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายนะครับเด้อเอามันหมานเด้อ แม่สาวสีบ่คือหมู่นี่จักบาทนี่ ฮะ เอาบ่แม่นของเฮาบ่
บ่จับเสียเพิ่นซื้อได้ผม
เอาจับไปซื้อบ่
เป็นลูกน้องเพิ่นตัว
เอาผู้เหยียบเชือกตัวสั่น
ว่าดิ ไอ้ 4,000ครับ
เอา
14,000ต่อได้หลายเติบ1 2 3 4แม่ลี่ครับราคา
โอ้
มาเอาโลดเรียกเอาโลด
เลือกเอาเลย 14,000ตัวเมียได้ 14,000 นี่
ขาย
เข้าข่าว
ครับทุกมื้อนี่อันเนี้ยครับ ซาลารี่เนี่ย กัดกันเนี่ย
กัดกันเนี่ย ว่ากิ่วแห้งเนื้อ เออ ต่อเพิ่นมันบ่ได้
บ่เศร้าเดียวพอแล้ว
นี่น่าอยากออกสวยๆนี่ออกอยู่บ่
อะไรครับ
อยากออกว่าสวยๆนี่ เพิ่นขายแล้วไปเดี๋ยวนี้ บ่นี่สวยๆมาออกให้เบิ่ง
ครับ
แม่สาวนี่เท่าใดล่ะนี่
23
แน่23หนึ่ง130ที่บวกได้เนาะ ลำตัวก็ดีเด้อรอสูง130ที่บวกประมาณจัก ปีกว่าเนาะท่านสองแล้วบ่
ปีกว่า
ปีกว่าแข้งขาก็ดีมือเรื่องก็ได้ หางก็เลื่อยเข้าสีก็แดงตั้งแต่เบิ่งเอาเด้อครับโอ้ยชบเอา 23,000 นี่ ซุปเปอร์ถูก หูกระทบครับหูกระทบ เอาหูกระทบเนี่ยแม่สาวด้วยครับปีกว่า ราคาถูกๆ 23,000 สีแดงๆ ตัวเดียวนี่บ่ครับบ่ แม่นบ่นี่
ครับขายแล้วครับอีกตัวนึง
โอ้ตัวนี้บ่แม่นบ่แม่ลูก
บ่แม่นครับ
เบอร์โทรครับ
084ครับ
084
394
394
1404
1404
ครับ
ห้อยหยังครับเนี่ย
เดชครับเดช
ห้อยเดชจากอำเภอ
เชียงยืนครับ เชียงยืน
โอ้เชียงยืนห้อยเดชเชียงยืนสารคามเอาออกมาสองตัวขายไปแล้วแล้วจะได้เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อขอบคุณหลายห้อยเดชจากเชียงยืนนะครับ เอา ของเฮาบ่ครับเนี่ย โอ้แม่ลูกบ่
บ่แล้ว
โอ้แม่สาวทั้งหมดอยู่เด้ สองสาว สามแม่นบ่นั่น โอ้ โอ้ตัวนี้แม่สาวตัวนี้นะ แม่สาวประมาณจัก125ขึ้นเอา เบือเรื่องก็ได้แข้งขาตำนี้บ่มีเด้อ แม่สาวแม่สาวเอาย้อนแสงแล้วสีแดงๆ อันนี้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย 11,500เด้อ เอาบาทนี้จูงอยู่งามๆนี่เลยบาทนี้เลือดร้อยเนี่ย บ่ถึงหมื่น 4,500ตัวเมียเนาะ 4,500ได้เอาไป เป็นตาเรียกเลยครับเด้อ 4,500เอา 4,500นี่หมดตัวนี้เนาะ เอาเบอร์โทรครับบัดนี้ 095 383 1364 4,500 11,500ซุปเปอร์ถูก ยังคุยกันได้อีกบ่นี่ คุยกันได้ห้อยหยังแล้วครับบัดนี้ จาก โอ้ห้อยแหล่กันทรวิชัย บ่เป็นเพิ่นตามหาอยู่บ่ห้อยแหล่นี่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อ แม่สาวสูงสูง แม่นเจ้าของเพิ่นจุกเอานี่ห้องไผครับนี่ ฮะของเฮาบ่สวยๆโอ้เดี๋ยวได้เพิ่นคุยกันอยู่เอาทางบ่คุยนี่ครับ
ครับครับครับ
แม่สาวบ่ แม่สาว แม่สาวบ่ครับบ่ โอ้สูง130บวกเนาะ แม่สาวเด้อประมาณจัก2 ปี 2 ปีกว่าแล้วเนาะ
ราคา16,500ครับ
หมื่นเท่าไหร่ก็
6,500
16,500มองขายหรือคุยกันได้ คุยกันได้อีก 16,500คุยกันได้เอาคือเผือกผูกเสือกหลายเส้น
มันเสียยาว
โอ้มันเสียงยาว
ผม
เลยสั้นขึ้น
ไม่ได้ของขายของโล
โอ้
เมา
เบอร์โทรครับ
บ่มี
เอา อันอยากได้ไปหาพ่อหยังเด้อเนี่ย
พ่อจิต
พ่อจิตอยู่บ้านใดเหรอ
บุญทรัพย์สูง
อำเภอซ้ำสูง บ้านหยังจังสิหูจักซ้ำสูง
มันโน่น
พ่อจิตบ้านโนนตำบล
บุญมันโน่น
บ้านโนนเอาอำเภอซ้ำสูงขอนแก่น
ครับ
อยากได้ไปหาเลยเพอบ่เคยใส่เบอร์โทรศัพท์จักเทื่อรูดบ่เป็นขอบคุณหลายๆพอเด้อ
เดี๋ยว นี่คือ พอแล้ว
เอาเลยได้เลยเด้อระวังคนเด้องัวบ่เป็นหยัง คนนี่ เอาคือสวยๆแต่เดียวๆเลยบ่หรือ โอ้แม่สาว มาเดียวเลยบ่เด้ตัวเดียวโคโลโคโลนี่บ่
มาหลายตัว
โอ้เหลือตัวเดียวโคโล
เหลือตัวเดียว
แม่สาวเลยบ่นี่โอ้แม่เอาไปแล้วแยกแม่ไปแล้วเหลือแต่ลูก ลูกประมาณจัก 6-7 เดือนบ่ดิ
ลูกมันประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะสูงประมาณจักเมตรเศร้าบวกเศร้าบวกเอา มักหยอกมูตัวดิ แข้งขาดีตอนนี้ไม่มี แม่สาว โอ้
มันออกมันเลยผูกข้อมันเลยแห้งเลย
ขายแม่เพิ่นไป เท่าไหร่แล้วครับราคาเพิ่นเนี่ย
เอาหยังไว้เพิ่นลูกมันเจ
เออนี่ไหมใส่แม่เพิ่นอยู่ใส่ซั่น
แม่อยู่4,500
บ่เอาลูกแต่ลูกนี่ไหม
ลูกมัน4,500
14,500
14,500เอาบ่พ่อ
14,000มี500นำเด้อ14,500เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 09
09
80
80
237
237
29
29
60
60หมดแล้วบ่ครับเบอร์โทรหมดแล้ว โทรมาเบอร์นี้14,500ห้อยหยังพ่อ
ห้อยไผจิต
ห้อยไผจิตจากอำเภอ
น้ำพอง
โอ้น้ำพองขอนแก่นเด้อ โรงงานน้ำตาลบักหลายอยู่หั่น รถอ้อยไปก็สิบ่ได้ขอบคุณหลายๆเด้อแต่ว่าเขาขยายเส้นทางแล้วเด้อนี่
ครับ
สิเป็นสี่เลนแล้ว ขอบคุณหลายนะครับ ใหญ่ๆของผู้ใดเนาะบาดนี่ เอาห้อยออดบ่นี่หรือห้อยหยังก่อนนี่ ต่อกันว่าห้อยออดหรือห้อยหยังนี่ โอ้ห้อยตู่ ผมมาเทื่อแรกตลาดนี่
ก็เห็นขึ้นมาทางนี้เดียว
สิไปขอนแก่นเลยมานี่ เดี๋ยวเด้อเบิ่งเด้อสิทายมันย้อนแสงให้ โอ้แม่สาวบ่เด้อนี่ แม่สาวเด้อของห้อยตู่เด้อ แม่สาวจักปีครับเนี่ย ปีกว่าปีกว่า แม่สาวปีกว่านะครับสูงประมาณ140บวก40หางเงา เอาหางเงาเด้อ เอาเบิ่งทางแสงแดดให้เบิ่ง นี่นะครับเด้อชุบแข้งขาดีเบื่อเรื่องได้ นะครับ ครับโอ้ ย่านงัว ชุบราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
24,500
24,500นะครับแม่สาวเด้อปีกว่าๆ ต่อรองได้เนาะคุยกันได้เด้อ24,500เอางัวไหลหน่อยครับเบอร์โทรครับ 082 73 66 479ห้อยตัว อำเภอชื่น
สารคาม
ชมสารคาม
อยู่ในสารคาม
โอ้ในสารคามเลยครับเอาโทรมาดีเด้อ ห้อยตู่ขอบคุณหลายครับ ผมก็ย่านง่วง แม่ลูกกำลังต่อกันอยู่ เอากำลังต่อกันอยู่เด้อ มาทางบัวต่อกัน หนาแน่นจักหน่อย หนาสักหน่อยครับโอ้โหโอ้ตื่นโต๊ะใจหมดเลยของเฮาบ่
แท่งลูกว่าสิเอา
ของเฮาบ่โอ้ว่าสิเอา
เอา
แม่นของเฮา มีแต่ให้ มีแต่ให้เท่านั้น บ่มีหัว โอ้ยคืองามจังเลยนี่ เท่าใดแล้วบาดนี่ สีเพิ่นคืองามคักเสียเลยนี่ ไหมทอง เป็นชาโลเล่บ่ เอาประมาณ 4 เดือน 5 เดือนนี่บ่เดี๋ยวนี้ นี่ละ แม่นแม่เพิ่นบ่นี่ เอาแม่เพิ่นบ่ โอ้บ่แม่นนึกว่าแม่เพิ่น <laughs> เอาประมาณ 4-5 เดือนสูงประมาณจักเมตร 10นี่ละเด้อ แข้งขาตอนนี้บ่มีเพิ่นยังน้อยอยู่ สีดี เพิ่นยังสิใหญ่ไปนะ จำง่ายพร้อมชาโดเร่ เอาเลือดสูงอยู่ตัวนี่ ตาส้มผู้นี่เอา โอ้ส้มผู้คือกัน บ่ส้มผู้แต่แขว แขวเพิ่นขาว ราคา บ่ถึงหมื่น 7,500ยังคุยกันได้อีก ลืมห้องขายเลย มองขายเลยเด้อ 7,500เบอร์โทรครับ เบอร์โทรมีบ่ 062 0603 955อยากได้ไปเลี้ยง ตัวเมียได้ครับเด้อโทรมาเบอร์นี้ ห้อยหยังหรอครับ ห้อยเวทจากอำเภอ น้ำพองขอนแก่น น้ำพองลงน้ำตาลด้วยนี่ ไปทางกันนวลไปก็บ่ได้รถอ้อยหลาย
ครับอยู่อำเภอซื่อๆดอกแต่ว่าอยู่นี่อยู่เขต
โอ้ รอยต่อบ่
ตำบลบ้านขามนี่
โอ้รอยต่อ รอยต่ออำเภอเมือง ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาบ่ถึงหมื่น ขอบคุณหลายๆครับ ของเฮาบ่ บ่ เอามาคือสวยแต่บัดนี้ คูเลยเป็นงามคู แม่สาวกับตัวผู้บ่ตัวนี้
แม่จ้ะตัวผู้
อันนี้ตัวผู้เท่าไหร่ครับตัวผู้นี่ 17,500ได้ครับตัวผู้ ตัวนี้แม่นบ่นี่ 17,500ตัวผู้ สูงประมาณเมตร 30ตัวผู้ได้ครับ 17,500แดงๆนี่ละ ต่อกันบ่ตัวเมียเท่าไหร่ครับบัดนี้ โอ้ซื้อแล้วเนาะตัวนี้แม่นบ่ โอ้ตัวนี้เพิ่นซื้อแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้เหลือแต่ตัวผู้เนาะ เบอร์โทรได้บ่แม่
061
061
328
328
4176
4176 เบอร์นี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
แม่น
เอางัวจากไสแม่
นี่ล่ะขอนแก่น
โอ้ขอนแก่น ห้อยหยังแม่นี่ แม่ห้อยหยัง
ห้อยเดิม
โอ้ห้อยเดิน
ห้อยเดิมเดิม
ห้อยเดิม
จ้ะ
คนเดิมนี่นะ
แม่น
พี่เป้าคนเดิมนี่นะ <laughs> จากขอนแก่นเด้อ ตัวนี้ขายแล้วเนาะตัวเมียเนาะเหลือแต่ตัวผู้เนาะเอาจากได้โทรมาเบอร์นี้เด้อขอบคุณหลายครับ เสียบ่ลูกชิ้นตัวนี้ นี่บ่งัวเฮา บ่แม่น โอ้ยผมนึกว่ามันงัวเจ้าของได้มาอยู่นี่ ของผู้ใดล่ะครับ เอาซื้อนะเพิ่นแล้วบ่เนี่ย ซื้อแล้วบ่เนี่ย ฮะ เอา แม่นหยังครับอันนี้ บ่แม่น ไปใส่บุติ สามตัว1 2 3 1 2 3หูกระทบบักใหญ่150บวก155พุ่นละเด้อ ลูกมาสามตัวหางยาว รากดินรากดินหางเพิ่นเด้อท้ายใหญ่ หนาดีครับ บักใหญ่เลย เป็นหูกระทบครับชุบใหญ่ๆเบือเรื่องก็ได้แข้งขาแต่นี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ เจ้าของห้องไว้เนี่ย เท่าไหร่เจ้าของห้องไว้40,000กว่าๆ40,000เท่าไหร่ล่ะครับ โอ้43เด้อแม่นี่เด้อ ลูกมาสามตัวเนาะ ประมาณสาม ประมาณนี้เด้อ ชึบหายง่ายๆเลยล่ะ43,000หมดเท่านี้บ่ตัวเดียว โอ้เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ ไม่มีเบอร์โทร รูดบ่เปลี่ยนบ่ใส่จักเทื่อ อันอยากได้ไปหาบ้านใดล่ะบ่
บ้านนี่ละบ้านนี่ละ
พ่อหยังล่ะบ่นี่ ไปหาพ่อ
พ่อใช่ครับ
พ่อไส้บ้าน
บ้านผือ
บ้านผือตำบล
อำเภอเมืองขอนแก่น
โอ้พระรับอำเภอเมืองขอนแก่นนี่บ่ มองพระย่างไปเราหายไปเลยนะบ่พระรับนะครับเอาไปมองนี่เด้อครับ
ขายเลยขายล้วนเลย
บักใหญ่นี่บ่ เท่าใดแล้วบ่นี่ เท่าใดใหญ่ๆ
37,000ครับ
ใหญ่ๆนี่นะ
แมน
ราคาบ่ใหญ่นำ
แมนราคาบ่ใหญ่นำ
160ได้บ่160
บ่สิบ่ได้อยู่ติ
ได้
ได้อยู่
หลังอยู่ตรงโหนกตั้งๆบักใหญ่เลย สีก็ดี เบิ่งกันนะ160บวกผมว่าต่ำซื่อๆเด้ที่จริงมันที่สูงกว่านี้อยู่ มันใหญ่ ผม170
จังมันจะเป็นจังสันตัว
165พุ่นละ
ใหญ่เติบโต
165นะครับเด้อตัวนี้165หางบักยาว บักไข่ใหญ่นะครับ เอางวด อยู่ ตลาดบ้านเต้าหม้อบ่ครับขอนแก่น ผมมามือแรกมือนี้เอาเห็นทายพี่น้องเบิ่งเด้อ ชบ โอ้นะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แต่ละเม็ดอยู่ตลอดเวลาเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัดหน้าแต่ละเม็ดแล้ว
165ขึ้นบนละ
แม่นประมาณ160นี่ละ
160บวกนี่ละ
แม่น
ว่าต่ำไว้ให้
เขาพี่เขาพี่อยู่
เอากืน ที่ถามเบอร์โทรบ่ กืนแล้วไป แนวบ่ได้ยำ แนวบ่ได้เดี๋ยวราคาเท่าไหร่ก็ราคาเท่าไหร่ก็
37,000
37,000อันนี้38
ต่อรองได้นิดหน่อย
คือเขาแล้วพูดมาแล้วเมียใหม่พูดมาแล้ว
37
แม่นบ่ได้ว่ายาก
เอาเบอร์โทรบาทนี่
082ครับ
082
683
683
9693
9693
ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ห้อยหยังพ่อ
พ่อคุณ
พ่อกุล
ครับ
บ้านไหนล่ะครับ
น้องตะไคร้สาวัตถีครับ
น้องใกล้สาวัตถีอำเภอเมือง
อำเภอเมืองขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับผม
เอา
โอเคครับ
เอากำลังกินเนี่ยบ่ได้หยำ
แม่น
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับผม
เอาบักใหญ่เลย บักใหญ่บักใหญ่ ใหญ่ๆของผู้ใดครับ